วันนี้เราอยู่ที่โรงหนังเราจะมาดูหนัง Minecraft กันนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นหนัง Minecraft หนัง Minecraft ซึ่งมันจะสนุกมาก นี่ที่หนัง Minecraft ที่ผมสแกนไปแล้ว แล้วเขาก็ให้น้ำป๊อปคอร์นมานะ แต่เราก็เอาเสื้อหนาวมาด้วยแหละเพราะว่าไม่เพราะว่าในโรงหนังยังไงก็หนาวอยู่แล้วดื่มน้ำดิน้ำผมใช้ผมใส่น้ำส้มแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าโรงหนังแล้วแหละ เพราะว่าดูหนัง Minecraft สี่โมง เออ เท่าไหร่นะ
ลงได้เสียง
สี่โมงยี่สิบ ตอนนี้สี่โมงสิบเจ็ดแล้วนะครับ
ไปเลยครับ
เดี๋ยวเรา นี่ นี่ป๊อปคอร์น ผมใส่ด้วยผมใส่ป๊อปคอร์นรสชีสนะ รสชีสกับรสหวาน โอเคเราเข้าแล้ว เดี๋ยวเขาตรวจสัมภาระ
มีเลยว่า
แล้วเขาก็ให้เขารอบ่อยไป ไปที่ไอ้นี่แหละ
เอาที่เอาเข้าไม่ได้เหรอ พี่มีเสื้อไงเอานั่นน้องถุงนี้ เราไม่ได้กินหรอ
โอเค เราจะเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามา เราก็ลงหนึ่งนะ Minecraft movie เข้า เข้าเลยปะ
เอาให้เขาดูลงดิให้
โอเค เข้า เข้ามาแล้ว ตรงไหน นั่งชั้นบนสุดใช่ปะจ้างชั้นบน
เอ็ด
ในนี้มืดอยู่แล้วแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ฉายนะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
เอาถ่ายให้มันเห็นเด็กนั่นไงให้ดูภาพจอใหญ่อ่ะ
นั่งชั้นไหน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดแถวนี้สิบเอ็ดสิบสองนี่ตรงนี้สิบเอ็ดสิบสอง
ถือป๊อปถืออย่างนี้หน่อย
นั่นไงวางวางที่วาง
ไหนอะ
E ไหมแถว E ไหมหนูเดินออกไปดูดิเดินมาดูแถว E มันเดินไปดูก่อน
แถว E เนี่ยแหละ
ได้ไง
โอเค เนี่ย หน้าจอ ยังไม่เริ่มฉายนะ แถว C เอาน้ำหนูมาด้วย เราจะเดินลงไปแถว E นะ E แถวนี้เนาะ
เออ E สิบเอ็ดสิบสองเดิน
หน้าจอ
นี่ไงหนูก็ตั้งยังไง
โอเค หน้าจอ นะ โอ้ย โอเค คราวนี้ ก็จะฉายแล้ว
หนูต้อง stop ไปก่อน
โอเคทุกคนวันนี้ผมจะดูหนังก่อนนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้แค่เป็นหนังภาคอื่นนี่แหละ